สวัสดีค่ะ มา พอดี ต้องรอบฉุกเฉินมา ทำธุระข้างนอกนะคะ ก็เลยแวะท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ
มาอัปเดตหน้า
ช่วงร้อนๆอย่างนี้ยังไม่ค่อยมีคนเนาะ
เทวเทวีนะครับ
สวยงดงามมากนะคะ ท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อท่านก็เอาผ้ามาปูนะคะ ก็ยังมี คนน่ารัก แอบเอาไก่มาบูชาท่านนะ <laughs> เพราะคิดว่า ท่านคงชอบไก่ <laughs> นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักท่านจะชอบ เพราะเอ็นดูเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เอ็นดูคนที่เข้าใจคิดไปอย่างนั้นนะคะ จริงๆก็นั่นแหละก็ เนาะเหมือนที่เราทำป้ายไว้นะคะ ก็ไม่ได้ต้องมีของสักการะอะไรมากมายนะคะ ที่เป็นเทวรูปสัตว์ต่างๆ ก็ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องนะคะ เน้นที่ปฏิบัติทำบุญให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ ท่านไม่ได้ เน้นมากนะคะ เรื่องเครื่องบวงสรวงสักการะเป็นผลไม้เป็นดอกไม้อะไรพอดิบพอดีอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ท้องฟ้าสดใสค่ะ สวยงามสวยงามโอ้เหมือนเทวดาเลยนะคะ ใช่งดงามมากๆจริงๆนะคะ งดงามมากเลยนะคะ นี่ก็มีคนเอากระถางธูปมาให้นะคะ อ๋อก็น่าจะเป็นท่านเจ้าอาวาสแต่ว่าตรงแท่นเทียนตรงนี้ก็เป็นผู้ที่เหมือนกับเคารพท่านเนาะได้ ก็ให้พวกเราได้ปลื้มใจนะคะ ได้ในการที่ได้ มี โอกาสนะคะ ได้สร้างท่านตรงนี้เนาะ นี่ตรงนู้นมี ตรงนู้นมีเหมือนมีอะไรเลยอ่ะเป็นสีลงๆด้วย เป็นสีลงๆด้วย งดงาม นะคะ มีโอกาสก็มากราบท่านกันได้นะคะ วัดแสนสุขสุทธิวรารามชลบุรีนะคะ ก็ เสด็จพ่อองค์เพชรเสด็จแม่อัญญารินแล้วก็องค์อินทราเพชรวิรูปักษ์คือ11พระเศียรนะคะ พระญาณบารมีขององค์อินทร์ทั้ง33พระองค์ที่ท่านทรงพระเมตตานะคะทรงพระเมตตาเหมือนกับสำทับบารมีของท้าวสมุทรอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็พระญาณบารมีทั้ง9นะคะ18พระองค์เนาะ18พระองค์ นะคะ ฝั่งขวานะคะพระนามขึ้นต้นด้วยเพชรนะคะ ฝั่งซ้ายพระนามขึ้นต้นด้วยภัทระนะคะ รวมกันเป็นเพชรภัทระนะคะรวมเป็นเทวาเทวีนะคะ ที่แสดงฤทธิ์ด้วยกายพญานาคนะคะ แล้วก็เพิ่งออกมาจากการบำเพ็ญเนาะอันนี้เป็น พระราชประวัตินะคะ เราจะได้ทราบถึงพระบารมีของท่านเนาะ นะคะ โอเค มีโอกาสก็มาแวะกันได้นะคะ ช่วงนี้แดดร้อนเปรี้ยงเลย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะ คิดถึงท้าวสมุทรเทวาเทวีมากเลยค่ะ ก็เลยมา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ